สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Guardian Tales กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาส่องกิจกรรมที่จะเข้ามาภายในวันที่ 25 นะครับ ซึ่งวันที่ 25 วันอังคารที่จะมีอัปเดตในอีก 1 สัปดาห์กว่าๆ <coughs> ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่มีชื่อว่า 3 ปี Anniversary Party นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่มีการแจกของเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งภายในกิจกรรมนี้นั้นจะมีของสำคัญอะไรบ้างและของสำคัญในแต่ละชิ้นนั้นจะใช้อะไรเท่าไหร่มีการเตรียมตัวยังไงนะครับก่อนที่จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์เราเดี๋ยวเราก็ไปดูในกิจกรรม 3 ปี Anniversary ที่จะอยู่ตรงด้านขวาบนกันเลยนะกันนะครับผมคลิกเข้าไปเลยละกัน กิจกรรม 3 ปี Anniversary นะฮะผมก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายให้เราได้แลกกันเลยนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็เหมือนกับกิจกรรมที่ผ่านมาภายในเกม Guardian Tales นั่นก็คือการใช้พลังงานเพื่อได้รับแต้มสะสมเพื่อนำมาแลกของรางวัลตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งทุกๆการใช้แต้มกาแฟ 1 แต้มจะได้แต้มทั้งหมด 10 หน่วยหรือก็คือ 10 ถ้วยกาแฟจะได้ทั้งหมด 100 แต้มโดยประมาณนั่นเองนะครับก็คือไม่ต้องโดยประมาณหรอกก็มัน 100 นั่นแหละนะครับ10 ต่อ 100 แต้มนะฮะซึ่งภายในกิจกรรมนี้นั้นจะมีของสำคัญสำคัญอยู่ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันที่อยากจะให้เรานั้นโฟกัสในการเลือกเป็นอันดับแรกนะครับผมอันดับแรกเลยก็คือตัวละครอย่างมิยะที่อยู่ตรงปุ่มหน้าสุดอันแรกเลยนะครับอันนี้ก็คือเหมือนแจกฟรีเลยเพียงแค่เราใช้พลังงาน 10 หน่วยนะครับก็จะได้รับแต้ม 100 แต้มตรงนี้ก็จะได้รับตัวละครมิยะมาฟรีๆเลยยิ่งใครเป็นคนที่ไม่มีตัวละครมิยะหรือเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยได้ 3 ดาวมาแจกฟรีขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าเริ่มต้นเกมได้ค่อนข้างง่ายมากแล้วนะครับสำหรับตรงนี้เนาะต่อมานะฮะผมก็จะเป็นสิ่งที่2นะฮะจะเป็นค้อนข้ามขีดจำกัดจะอยู่ตรงโซนที่2นะครับตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีความสำคัญค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งการที่เราจะมาจนถึงค้อนข้ามขีดจำกัดโดยใช้พลังงานน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็ควรจะวนมาตรงด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยไม่ว่าเราจะเอาเป็นตัวของ หินข้ามขีดจำกัดละกันนะครับให้ผ่านตรงนี้ไปไพมอลตรงนี้เนี่ย600 แต้มคุ้มหน่อยนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้งานดีกว่าขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วไปเอาของหินรีออปชั่นก็ได้ตรงนี้ก็คือไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่แต่ว่าแต้มมันจะแพงกว่านะครับแพงกว่า 400 แต้มตรงนี้ก็คือใกล้เคียงกันละกันนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าไม่เอาหินปลุกพลังก็เอาเป็นหินเปลี่ยนออปชั่นตรงนี้ละกันนะครับแต่ถ้าให้ถูกสุดเลยก็เลื่อนลงมาตรงนี้เลยนะฮะสกิดดวงดาวนะครับผม ผ่านมาทางนี้แล้วก็ผ่านมาตรง 400 แต้มเหมือนเดิมนะครับตรงพวกค้อนพวกนี้ก็คือเป็นการประหยัดงบที่สุดแล้วมาจนถึงค้อนตรงนี้เนี่ยใช้พลังงานรวมทั้งหมด 710 หน่วยหรือ 7,100 แต้มนั่นเองนะครับถึงจะแลกค้อนได้นะ ถัดมาก็จะเป็นโซนที่ 3 แล้วนะครับผมโซนที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นของอาวุธประจำตัวนะครับแชงกิล่าของตัวมิยะเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยในเมื่อเราแจกตัวละครแล้วเราจะไม่แจกอาวุธได้อย่างไรนะครับ ซึ่งการได้รับแชงกิล่านั้นก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ตัดทางที่มันได้แต้มน้อยสุดคือใช้แต้มน้อยสุดนะครับขึ้นมาด้านบนนะครับผม400 แต้ม 400 แต้มตรงค้อนนะครับ ผ่านมา 400 แต้มตรงนี้เองเนี่ยก็มาเลือกตรงที่ด้านล่างนะครับผมตรง 400 แต้มเหมือนกันที่เป็นกล่องหินปลุกพลังนะครับ มาจนถึงพัดของแชงกิล่าเนี่ยจะใช้พลังงานทั้งหมด 1,570 หน่วยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นของที่ค่อนข้างที่จะ ดูดีที่สุดแล้วก็พีคที่สุดแล้วนะครับ จะเป็นสิ่งสุดท้ายอยู่ช่องสุดท้ายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด super costume ของคารัม ต้องบอกตามตรงว่าชุด super costume ของคารัมนั้นเป็นชุดที่ค่อนข้างเท่มาก มีกาบินอยู่ตามหลังด้วย แล้วก็splash art เนี่ยค่อนข้างหล่อเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ฟรีตรงนี้ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะเข้ามาให้แลกด้วยด้ายลึกลับอยู่ดี แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีด้ายลึกลับนั้นก็ควรเก็บไว้นะครับ ซึ่งจะมาถึงตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ดูเอาละกันว่าตรงไหนเนี่ยใช้แต้มน้อยกว่านะครับ มาจนถึงคารัมเนี่ยเป็นชิ้นที่ 4 นะครับ ผมใช้พลังงานรวมอยู่ที่ 2,660 หน่วยนะครับสำหรับตรงนี้เองซึ่งพลังงานหลักๆ ก็อย่างที่บอกไปเลยว่า ใช้งานตั้งแต่ตัวของมิยะมาจนถึงคารัมเนี่ยใช้รวมทั้งหมด 2,660 หน่วยก็คือ 26,600 แต้มนั่นเองนะครับ ส่วนไอเทมอื่นๆเพิ่มเติมนอกจากนี้ถ้าหากว่าเราได้รับ super costume ของคารัมแล้ว ควรจะแลกอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยก็คือตัวของเศษ ฮีโร่ธรรมดานะครับผมตรงนี้เองเนี่ยเอาไปอัพตัวละคร1ดาวหาค่อนข้างยากอยู่ก็ควรเอาไว้ด้วยนะครับ หินปลุกพลังหรือค้อนเปลี่ยน option นะครับผมหินเปลี่ยน option ตรงนี้เองก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ฮีโร่คริสตัลนะครับคริสตัลตัวละครก็สำคัญเหมือนกัน ที่เหลือเองเนี่ยก็จะเป็นพวกเศษตัวละครตรงนี้เองเนี่ยตัดสินใจเอาละกัน ส่วนตัวเองก็ต้องเชียร์ตัวใหม่อยู่ดีนะครับ เพราะว่าตัวใหม่อึนนะเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ แล้วก็ไปได้ทุกโหมดด้วยนะครับผม อ่ะหินล็อก option อีกอันนึงนะครับที่สำคัญสำคัญที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วนะครับ เลือกตามความเหมาะสมได้เลยในเรื่องของฮีโร่ตัวละครนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับกิจกรรม 3 ปี เพื่อที่จะให้เรานั้นนำไปเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ เตรียมตัวพลังงานให้พร้อมของที่ดองในจดหมายก็ดองเอาไว้นะครับ ส่วนของที่อยู่ในตัวที่เป็นกาแฟเนี่ยไม่ต้องดองนะครับผมก็ค่อยๆหากาแฟจากหลาย ๆ ที่มาทำละกัน เพราะยังไงกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะอยู่ 2 สัปดาห์เช่นกันในเซิร์ฟเวอร์เรานะครับค่อนข้างยาวนานกันเลยทีเดียวเนาะ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ละกันนะครับสำหรับกิจกรรม 3 ปี Anniversary Party ใน Guardian Tales นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เตรียมตัวที่จะเล่นกิจกรรม 3 ปีที่จะเข้ามานะฮะ ยังไงเนี่ยถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมและฝากคอมเมนต์ไว้คนละ1คอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้พี่นั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นกว่านี้นะฮะยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคน